รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่
อร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ตลาดสดพระรามสี่มาแล้วนะคะ นี่นั่งอยู่บรรยากาศชิลๆกินก๋วยเตี๋ยวเรือแถวคลองรังสิตก็บอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กแดงเนี่ยก็ถือว่าเปิดมานานมาก กินก๋วยเตี๋ยวเรือมันจะต้องมาคู่กับขนมถ้วย เป็นถ้วยตะไลมาเป็นแบบนี้เลย
ใช่แล้วล่ะค่ะ ขนมถ้วยของแท้ต้องอยู่ในถ้วยตะไลเล็กๆแบบนี้ซึ่งแต่ละคนก็มีวิธีกินที่ตัวเองคุ้นชิน อย่างหมวยรถเมย์เธอจะแบ่งครึ่งแล้วก็มาบเข้าให้ เป็นไงหมวยดีมะ
อร่อย เอ๊ะขนมถ้วยนี่ปกติมันมาจากที่ไหนนะคะ
ร้านคุณสมควร ซอยยี่หก
แม่รับขนมถ้วยมาขายนานยังคะ
ก็ยี่ห้าปีเนี่ย
ก็คือตั้งแต่เปิดเลย
ใช่
นี่ค่ะเห็นไหม
ตั้งแต่ยายควรเกิดเนี่ย
โอ้โห
ขนมถ้วยยายควรเกิด
เดี๋ยวไปตามหาขนมถ้วยนี้ดูต้นตำรับหน่อยขายดิบขายดีใช่ไหมคะ
ป้าก็ว่าดีที่สุดในย่านนี้นะ
อ๋อแม่แม่แม่เคยลองมาหลาย
ค่ะ
หลายเจ้าแล้ว
ค่ะก่อนหน้านี้ก็ลอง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 โอเคกับเขา
ปกติรับวันหนึ่งกี่รอบคะ
ประมาณสี่ห้าร้อยถ้วย
โอ้โหรับสี่ร้อยถ้วย ขนมถ้วย
ก็เสาร์อาทิตย์ก็กว่าหน่อย แล้วแต่เทศกาล ตรุษจีนปีใหม่อะไร
ขายหมดทุกวันไหมคะ
หมดทุกวัน
แล้วรับมาทุกวัน
ทุกวัน
เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องไปตามหาขนมถ้วยพี่สมควร ตั้งแต่เกิด เมื่อกี้แม่บอกแบบนี้นะคะ ไป
ไปค่ะ ไปตามหาพี่สมควรเจ้าของขนมถ้วยกัน เขาบอกเป็นบ้านที่ทำขนมถ้วยขายส่งอย่างเดียว ร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กแดงบอกว่าอยู่ในซอยรังสิตนครนายก ยี่สิบหก หมวยก็บึ่งรถเข้าซอยมาเลยจ้า
นี่เลย บ้านอาชีพแม่ พี่สมควร สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห
เจอเลย พี่สมควรเจ้าของสูตรขนมถ้วยที่หมวยกินที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือหน้าปากซอยเมื่อตะกี้ล่ะค่ะ เก่งนะเนี่ย ตามมาจนถึงบ้านเลย ซึ่งพี่สมควรกำลังง่วนกับการทำขนมถ้วยทั้งหยอดทั้งหนึ่ง ต้องบอกว่าที่นี่เป็นธุรกิจเล็กๆที่ทำกันในครอบครัวค่ะ โดยพี่ควรรับไม้ต่อมาจากแม่ นับรวมๆบ้านนี้ก็ทำอาชีพขายขนมถ้วยมาแล้วกว่า หกสิบ ปี
เริ่มทำขนมถ้วยนี่ตั้งแต่กี่โมงนะคะ
ตีสามค่ะ
ไอ้ยาตีสามหกสิบปีกับการขายขนมถ้วยมาตั้งแต่รุ่นคุณแม่
ใช่
แล้วก็ต่อมารุ่นพี่ควรเป็นรุ่นที่สอง ตอนนี้มีลูกสาวอีกเจนหนึ่งน้องมิ้นใช่ไหมคะ
น้องมิ้นใช่ค่ะ จะเป็นรุ่นที่สาม
มารุ่นที่สามมาช่วยทำแล้วนะตอนนี้ ของพี่ควรเองคนเดียวนี่คือขายรุ่นพี่ควรกี่ปีแล้วคะ
รุ่นพี่ควรพี่ควรรับช่วงจากแม่ปีสามสามอ่ะ
อืม
ก็น่าจะประมาณสามสิบกว่าปีละสามสิบสี่ปี
สามสิบกว่าสามสิบสี่ปี
จ้ะ
สามสิบสี่ ปีที่พี่ควรอยู่กับขนมถ้วยเกือบทุกวันค่ะตั้งแต่ตีสามจนถึงเก้าโมงเช้าและเป็น สามสิบสี่ ปีที่ไม่เคยหยุดเรียนรู้เลยเพราะต้องสังเกตแป้งสังเกตกะทิดูการนึ่งขนมทุกวันถึงจะมีสูตรตายตัวแต่หลายอย่างอยู่เหนือการควบคุมไหนจะกะทิเอ่ยความร้อนเอ่ยทำงานแข่งกับเวลาเอ่ยสารพัด
นี่ตั้งแต่สมัยคุณแม่ทำทั้งหมดกี่เตาคะ
ตอนที่คุณแม่ทำแม่ทำสี่เตา และแม่ใช้ฟืนใช่
แค่สี่เตา ใช้ฟืน
ใช้ฟืนแม่ใช้ฟืน
ใช้ฟืนมันคุมไฟยังไงอ่ะ
ใช้ฟืนก็ต้องคอยหมั่นดูไฟให้มันสม่ำเสมอ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเวลาเรานึ่งหน้าแล้วถ้าไฟอ่อนลงอ่ะหน้ามันจะด้านมันต้องคอยดูไฟหยอดหยอดไปต้องคอยหมั่นดูด้วย
อ่า
แล้วพี่ควรนึ่งขนมสิบสองเตาโอ้โหดูยังไงทันก่อนนี่แหละความยากล่ะค่ะถ้านึ่งน้อยเตาก็ไม่ทันดีที่ได้ลูกสาวอย่างน้องมิ้นมาช่วยไม่งั้นส่งร้านไม่ทันแน่ขนมถ้วยเหมือนจะง่ายแต่รายละเอียดที่จะทำออกมาให้ดีให้สวยให้อร่อยอ่ะมันต้องดูต้องใส่ใจตลอดเว
น้องมิ้นตอนนี้อายุเท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบหกค่ะ
ช่วยแม่ตั้งแต่สี่ขวบ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแต่ตอนนั้นคือล้างถ้วยล้างอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ก็เย็นมาต้องล้างถ้วยก่อนค่ะงั้นแม่ไม่ให้ไปเล่น
ตีสามหลังจากตื่นมาปุ๊บของมิ้นมีหน้าที่ทำอะไรคะ
หนูทำตัว
อ๋อหนูทำหนูเป็นคนผสมแป้งอันนี้เหรอ
ใช่ หนูเป็นคนทำตัวค่ะ หนูทำตัวเสร็จ
อ๋อ
หนูมาช่วยพ่อหยอดครึ่งหนึ่งแล้วหนูก็ต้องไปคั้นกะทิต่อ
ทำอะไรนะคั้นกะทิต่ออ่า
คั้นกะทิใช่ค่ะ คั้นกะทิเสร็จหนูก็มาเรียงขนม เรียงขนมใส่ตะกร้าส่งค่ะ
อ่า
แล้วหนูก็เรียงถ้วย เรียงถ้วยมาให้แม่หยอดแบบนี้ค่ะ
อ่าอันนี้ทั้งหมดกี่ถ้วยอ่ะ
ประมาณสี่สิบเก้าค่ะ
สี่สิบเก้าถ้วยอ่ะลองดูน้องทำก่อนไปแล้วนะคะเริ่มจากถ้วยแรกไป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 คือมันเหมือนมันแบบมันมีเวลาเหมือนระเบิดเวลาอยู่คือถ้าสมมติฉันทิ้งให้มันนอนก้นเมื่อไหร่เดี๋ยวแป้งมันไม่ผสมเข้ากัน
สี่สิบเก้าห้าสิบถ้วย
ฉันต้องเริ่มใหม่นึ่งไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยหมดแล้ว
ค่ะได้ค่ะ อันไหนน้อยพี่ก็เติมก็ได้ค่ะ
สิบนาทีหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายังไง
นี่เดี๋ยว ใช่ค่ะ
นึ่งตัวใช้เวลาประมาณสิบนาทีค่ะวันนี้หมวยโชคดีเพราะพี่ควรผสมแป้งดอกอัญชันไว้ให้ดูซึ่งปกติของทางร้านจะมีแค่ใบเตยเท่านั้นค่ะแต่พี่ควรเคยขายอัญชันข้าวไรเบอรี่แล้วก็ข้าวกขหกด้วยซึ่งเป็นการวิจัยของหน่วยงานราชการในพื้นที่เพื่อยกระดับขนมถ้วยให้หลากหลายขึ้นแต่ในทางการขายกลับขายไม่ดีพี่ควรก็เลยเหลือทำแค่ใบเตยออริจิอย่างเดียวเพราะลูกค้า love สุดๆอ่ะเห็น skill น้องมิ้นหยอดไปแล้วหมวยก็อยากจะลองหยอดตัวดูบ้างจัดไปอย่าให้เสียมาถึงที่วันนี้ต้องทำให้ได้ทุกขั้นทุกตอนนะหนู
น้องรถเมล์ต้องคนให้ไวๆด้วย
คนคนคนไวๆคนไวๆไป อุ้ยอันนี้เยอะเกินอ่ะ อุ้ยหกก็เสียดายนะเนี่ยมันลงไว้ข้างล่างหมดเลยอ่ะใช้ได้ไหมคะน้องมิ้น
น้อยไปค่ะพี่
อุ้ยน้อยไปนั่นไงเห็นไหมล่ะ
น้อย
อันนี้เดี๋ยวหยอดเสร็จแล้วเดี๋ยวให้น้องรถเมย์ลองหยอดหน้าดูบ้างว่าเป็นยังไง
ระหว่างหน้ากับตัวอะไรยากกว่ากันคะ
พี่ควรว่าพอกันแหละ
พอกันแหละนะ
ใช่
เดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวรอดู
พอกันของพี่ควรก็คือต้องใช้ความเร็วความรีบแต่ต้องดีค่ะการหยอดตัวอย่างที่น้องมิ้นบอกคือต้องประมาณครึ่งถ้วยถึงจะพอดีไม่มากไม่น้อยจนเกินไปพอนึ่งตัวได้ที่ก็เอาขึ้นมาหยอดหน้ากะทิต่อซึ่งพี่ควรจะใช้หัวกะทิเข้มข้นผสมแป้งข้าวเจ้านิดหน่อยนี่แหละที่ต้องทำให้คนตลอดเวลาเดี๋ยวแป้งจะติดก้นหม้อนั่นเองล่ะค่ะและที่สำคัญการหยอดหน้าจะต้องหยอดเบาๆเดี๋ยวตัวจะแตกขึ้นมาผสมกับกะทิ
ถ้าเวลาเร่งรีบนะน้องรถเมย์จะรอให้เย็นไม่ได้ฝีมือ
ตายแล้วว่าเมื่อกี้หยอดยังกระจายเลยอ่ะ
นี่นะถ้าเกิดว่ามันร้อนนะรถเมย์ถ้าเรารีบนะมันต้องค่อยๆนอนกระบวยเลย
นอนกระบวยไปข้างๆเลย
ใช่ใช่จ้ะนอนอย่างนี้เลย แล้วมันจะไม่ขึ้น แต่ถ้าน้องรถเมย์เทเมื่อกี้เนี่ยจะขึ้น
คือเก่งจนรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออกอ่ะ <laughs> เก่งมาก
ถือว่าหยอดผ่านเลยนะเนี่ย
ใช้ได้เลยใช่ไหมคะ
พอดีเลย
รับสมัครพนักงานเพิ่มไหมคะ
ได้ เดี๋ยววันไหนมีออเดอร์เยอะๆเดี๋ยวพี่รับ
จริงเหรอ เรียกเลยใช่ไหม
แหมหมวยเอาวันนี้ให้รอดก่อนไหมอ่ะก่อนจะมารับจ้างพี่ควรหยอดเนี่ยเห็นพี่ควรยกซึ้งขึ้นยกซึ้งลงหยอดตัวหยอดหน้าก้มๆเงยๆกับสิบสองซึ้งด้านหลังบอกเลยเขาขายดีค่ะนี่เฉพาะทำส่งนะเธอไม่ได้ขายหน้าร้านแต่อย่างใดวันวันหนึ่งเขาทำส่งร้านก๋วยเตี๋ยวเรือย่านรังสิตกว่า สิบห้าถึงสิบหก ร้านเลยทีเดียว
วันหนึ่งทั้งหมดทำกี่ถ้วยนะคะ
ถ้าวันธรรมดาเนี่ยสองพันกว่าถ้วยถ้าเสาร์อาทิตย์ถ้าไม่มีออเดอร์รอบนอกนะสามพันร่วมสี่พันน่ะแต่ถ้ามีออเดอร์อ่ะ
โอ้
สี่พันกว่า
เออเดี๋ยวนะคะ
แล้วแต่ออเดอร์จะมา
ถ้วยเท่าไหร่นะคะ
ที่พี่ควรส่งเหรอคะถ้วยละสามบาทคือสามบาทอ่ะมันจะบวกค่ารถที่พี่ส่งด้วย
อ่ะ เอาจริงๆนะยืนแป๊บเดียวยังรู้สึกจะหน้ามืดเลยอ่ะ เขาอยู่กันได้ยังไงวันหนึ่งยืนอยู่ตรงนี้กี่ชั่วโมงนะคะ
ก็เนี่ยแหละจากตีสามเนี่ยประมาณสามโมงเช้าอ่ะ
หกชั่วโมง
อ้าวไปไหนล่ะกลับมาก่อนแม่เธออยู่ตรงนี้แค่ชั่วโมงเดียวเองหมวยรถเมย์บอกไม่ไหวจริงๆค่ะคุณผู้ชมร้อนไม่พักเลยแต่พี่ควรอยู่แบบนี้ทุกวันวันละหกชั่วโมงโอ้โห ความอดทนเป็นเลิศจริงๆ
อืมไปไปเละแล้วครับมะพร้าวที่เราใช้สำหรับทำหน้ากะทิมัน
ใช้มะพร้าวทับสแกความมันมันจะมากกว่ามะพร้าว ดินดินทั่วไป
สูตรผสมลับ
ต้องใช้น้ำตาลทั้งหมดกี่ชนิดนะคะ
สามค่ะอันนี้สูตรลับ
คือให้ความหวานที่แตกต่างกันสำหรับน้ำตาลแต่ละตัวด้วย
ใช่ค่ะ
ต้องมีเงินประมาณเท่าไหร่ถึงจะเริ่มทำขนมถ้วยได้
สองพันได้แล้วค่อยๆทำไปพอลูกค้าติดเราค่อยๆขยายกิจการ
ถ้าใครที่อยากจะมีอาชีพมาเรียนรู้ได้
สอนฟรีขอให้มาด้วยใจนะถ้ามาแค่ผิวๆเผินๆพี่ควรจะไม่สอนถ้าเรามีแล้วเราไม่อยากเก็บไว้คนเดียว
ถ้าคุณไม่อยากทานความมันของปาท่องโก๋มาทานปาท่องโก๋ประหยัดน้ำมันจะได้ทานปาท่องโก๋อย่างไม่รู้สึกผิดเลยครับ
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่ ร่วมด้วยช่วยขายโดยเย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ หลังจากที่เราส่งแม่หมวยรถเมย์ไปอบซาวน่าเอ้ยไปเรียนรู้การหยอดขนมถ้วยกันไปแล้วคราวนี้พี่ควรจะพามาคั้นกะทิกันบ้างค่ะต้องบอกว่าขนมถ้วยบ้านอาชีพแม่เขาคั้นกะทิเองสดๆแบบวันต่อวัน
มะพร้าวที่เราใช้สำหรับทำหน้ากะทิมัน
ใช่พี่ควรใช้มะพร้าวทับสแก
ทำไมต้องทับสแกคะ
ทับสแกเป็นมะพร้าวดินทรายความมันมันจะมากกว่ามะพร้าวดินดินทั่วไป
ไอ้หอม
แล้วพี่ควรต้องใช้แก่เลยกะลาดำเลย
อือหือ
ถ้าทึนทึกไม่ใช้เพราะว่านึ่งมาหน้าไม่สวย
แล้วขูดเองเท่านั้นใช้เครื่องแล้วนะคะเมื่อก่อนใช้กระต่าย
ขูดเอง ใช้เครื่องแล้วเมื่อก่อนใช้กระต่าย
อ่า
อ่า
ในแต่ละเช้าพี่ควรจะขูดมะพร้าวราวๆ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ลูกเพื่อทำกะทิให้ได้จำนวนขนม สองพัน ถ้วยซึ่งกะทิที่คั้นเองสดๆแบบนี้จะสามารถยืดอายุของขนมถ้วยให้อยู่ได้นานขึ้นพี่ควรบอกว่าถ้าซื้อกะทิจากตลาดสดอาจจะอยู่ได้ถึงแค่ประมาณบ่ายสองโมงค่ะแต่ถ้าเป็นกะทิคั้นเองพี่ควรการันตีเลยว่าอยู่ได้ถึงหกโมงเย็นได้กะทิแล้วก็ไปผสมแป้งทำตัวขนมถ้วยกันต่อ
อันนี้ใส่น้ำตาลก่อนค่ะ
น้ำตาลอะไรฮะเดี๋ยวกันนะฮะ
อันนี้น้ำตาลมะพร้าวเหมือนกันค่ะแต่เป็นน้ำตาลปี๊บค่ะอันนี้จะสีขาวค่ะ
น้ำตาลสีขาวน้ำตาลมะพร้าวอ่ะแล้วอันนี้
ค่ะ แต่อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวเหมือนกันแต่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ต้องใช้น้ำตาลหลายอันขนาดนี้
ใช่ค่ะเพราะถ้าใช้อันไหนอย่างเดียวมันจะเละค่ะต้องผสมค่ะแม่เขาจะผสมไว้
อ๋อต้องใช้ผสม
ใช่ค่ะไม่ผสมมันจะเป็นน้ำค่ะบางทีมันก็จะดีดอันนี้สูตรลับค่ะสูตรลับสูตรผสมลับ
ต้องใช้น้ำตาลทั้งหมดกี่ชนิดนะคะ
สามค่ะ
หมายถึงน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลปี๊บเหมือนกันแต่ต้องทำไมต้องคนละยี่ห้อรสชาติมันออกมามันจะไม่เหมือนกัน
น้ำตาลเนี้ยค่ะอันนี้อันนี้เหมือนกันแต่คนละ ใช่ค่ะ มันจะมีตัวหนึ่งแบบหอมเลย หอมหอมเลยหอมแล้วมันจะมีกลิ่นมะพร้าวอีกตัวหนึ่งจะไม่มี อันนี้ก็จะอันนี้ก็จะหวานโดดเลย
อืม อืมคือให้ความหวานที่แตกต่างกันสำหรับน้ำตาลแต่ละตัวด้วย
ใช่ค่ะ ถ้าก้อนถ้าก้อนใหญ่ๆอันนี้จะเป็นหวานหอมค่ะถ้าอย่างของพี่รถมีที่กินไปนี้มันจะเป็นหวานโดด
อืม อืมใช่เลยน้ำตาลมะพร้าวสีขาวหวานปี๊ดป๊าดมากและอันนี้เป็น
ใช่ค่ะ นี่ใส่แป้งค่ะแป้งข้าวเจ้าค่ะตาช้างค่ะ
ใช้แป้งข้าวเจ้า
ต้องใช้มือนะคะถ้าใช้ถุงมือมันจะมันจะไม่เข้ากันค่ะ
ซึ่งหลังจากผสมน้ำตาลกับแป้งจนเข้ากันก็เทน้ำใบเตยลงไปผสมในสัดส่วนที่พอดิบพอดี จากนั้นก็กรองให้เนียนที่สุดค่ะแค่นี้ก็ได้น้ำแป้งเอาไว้ทำตัวขนมถ้วยแล้วล่ะส่วนหน้ากะทิพี่ควรก็จะผสมแค่แป้งข้าวเจ้าอย่างที่บอกไปหน้าขนมจะได้ไม่แข็งแต่ความยากของการนึ่งขนมถ้วยคือห้ามเผลอเพราะถ้าเผลอขนมจะไม่สวยจ้า
ถ้าเราไม่เผลอหน้ามันจะสวย มันจะเนียนแล้วถ้าเรามองดีๆแล้วมันจะออกแตกมันข้างบนข้างบน
อ๋อคือ
อันนี้คือ สวย
แล้วถ้าสมมุติว่าวันไหนลืมทิ้งไว้นานๆ
หน้ากระจายหน้าเละมีเหมือนกัน
หมายถึงมันแห้งเกินไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ มันนานเกินไปเรานึ่งนานเกินไป
ระยะเวลาในการนึ่งขนมถ้วยจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ นึ่งตัวสิบ นึ่งหน้าอีกสิบ ถามว่าเสร็จขั้นตอนทุกอย่างแล้วทำอะไรต่อ นับถ้วยลงตะกร้าเลยจ้า อันนี้ก็ต้องใช้ความเร็วเช่นเดียวกัน เพื่อจะส่งให้ทันร้านต่างๆเปิดนั่นเอง น้องมิ้นบอกว่าแต่ละร้านจะมีเวลาเปิดของเขาอยู่ค่ะ ฉะนั้นทุกอย่างต้องทำแข่งกับเวลาซึ่งบางร้านก็อาจจะรับเป็นถ้วย แต่บางร้านก็มีขอให้แกะใส่กล่องให้ด้วย เพราะเขาจะเอาไปขายเป็นกล่อง อ่ะ ไหนๆแม่หมวยมาแล้วก็ลองดูซะหน่อย
พี่ต้องเหยียบขึ้นมาหน่อย
หมายถึงว่า
เหยียบกระดึบขึ้นมานิดนึงอย่างเงี้ย
เชิญเทินหน่อย
ใช่ ค่ะ
มีนั่นครบยัง
นี่ อุ๊ย อันนี้เละ ก้นเละไม่สวย อืมไปไปเละแล้วครับคือต้องรอให้มันเย็นแบบเย็นจริงจังด้วยอ่ะไม่งั้นมัน
ไม่ต้องเย็นมากค่ะหนูว่าอย่างหนูชอบไม่เย็นมากถ้าเย็นมากมันจะยากอะแต่อย่างเงี้ยกำลังดีเลยค่ะมันกำลังแบบง่ายๆเลย
หรอ หรอ เพราะว่าพอมันไม่เย็นปุ๊บกะทิข้างบนมันเละอ่ะ พังพินาศ โอ้ย
และดูเหมือนจะง่ายแต่คุณคะไม่มีอะไรง่ายค่ะทุกอย่างต้องใช้เวลาและความอดทนและต้องอยู่กับมันจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแบบพี่ควรแล้วก็น้องมิ้นนี่แหละ
One Day with ขนมถ้วยวันนี้เรียกว่าจัดเต็มมากนะคะมาล้วงสูตรแล้วก็เคล็ดลับต่างๆของพี่สมควรพี่สมควรบอกเลยบอกว่าถ้าใครที่อยากจะมีอาชีพมาเรียนรู้ได้
ได้จ้ะ
อันนี้สอนฟรีไหมคะ
สอนฟรีขอให้มาด้วยใจนะถ้ามาแค่ผัดผิวผิวเผินๆพี่ควรจะไม่สอนเพราะถือว่าการที่จะเริ่มต้นตรงนี้การลงทุนมันสูง
ถ้าคนจะเริ่มลงทุน ฉันต้องมีเงินประมาณเท่าไหร่ถึงจะเริ่มทำขนมถ้วยได้อะ
เริ่มจากน้อยๆไปหามาก สองพัน ได้แล้ว
สองพันก็ได้
ใช่เพราะว่าเตาสักเตาหนึ่งซึ้งเล็กๆสักซึ้งหนึ่งถ้วยสักร้อยถ้วย
อืม
ค่อยๆทำไปพอลูกค้าติดเราค่อยๆขยายกิจการ
อืม
เพราะที่พี่ควรเริ่มมาตั้งแต่ที่แรกพี่ควรก็ไม่ได้เริ่มมาเป็นพันๆพี่ควรเริ่มมาแรกแค่สองสามร้อยถ้วย
ค่ะ
จนเติบโตมาเนี่ยมันขยายกิจการเป็นวันละสองสามพันเสาร์อาทิตย์สี่ห้าพันเนี่ยก็คือธุรกิจเราเริ่มโตถ้าเรามีแล้วเราไม่อยากเก็บไว้คนเดียวถึงได้บอกว่าใครอยากจะเรียนรู้ใครอยากจะมามีรายได้กับพี่ควรยินดีสอนแต่ขอให้คุณต้องมีความอดทนต้องจริงจัง
เราพร้อม support เต็มที่เนาะ
ใช่บางทีก็จะมีลูกค้ามาน่ะจะรับพี่ควรไปขายต่อก็อย่างเงี้ยพี่ควรก็จะขายเขาแค่ยี่สิบบาทนะ แต่น้องเขาก็จะไปขายยี่สิบห้าบาทมันเป็นรายได้ของน้องเขา
ใครอยากจะมีอาชีพอยากจะมีความรู้มาหาพี่ควรได้ขอแค่คุณมีความตั้งใจและความอดทนแหมวันนี้ชอบมากเอาจริงๆนะคุณผู้ชมมันต้องอดทนจริงๆเพราะมันร้อนมากมากแบบ
ใช่
เมื่อกี้หนูจะเป็นลมหนูรู้สึกเลยว่าหนูหน้ามืด ตลอดเวลาแล้วแบบว่าอยู่มาหกชั่วโมงทุกๆวันแล้วทำแบบนี้ตลอดคือนับถือนะแบบความอดทนของพี่ควรจริงๆแล้วทุกคนเลยน้องมิ้นด้วยวันนี้อิ่มอกอิ่มใจมากทีเดียวขอบคุณพี่ควรมากนะคะ
ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้การมีรายได้ทางเดียวอาจไม่ใช่ทางรอดค่ะ ฉะนั้นใครอยากจะมีอาชีพมีรายได้เสริมแวะมาหาพี่ควรได้นะคะ แต่ก่อนมาต้องถามตัวเองก่อนว่าไหวอะเปล่าทนร้อนได้แค่ไหน ถ้าไหวก็มาเลยค่ะ หรือจะมารับขนมถ้วยของพี่ควรไปขายก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางทำเงินได้เช่นเดียวกัน เพราะถ้าคุณขยันรับรองปังแน่นอนอะจากขนมถ้วยช่วงหน้าจะพาไปกินปาท่องโก๋ที่เขาบอกว่ากินแล้วคุณจะไม่รู้สึกผิด เอ๊ะ ยังไง
ถ้าคุณไม่อยากทานความมันของปาท่องโก๋มาทานปาท่องโก๋และบัดน้ำมันจากเครื่องนี้เลยครับ เราจะใช้เวลา สองถึงสาม นาทีเพื่อสะบัดน้ำมันออกจะได้ทานปาท่องโก๋อย่างไม่รู้สึกผิดเลยครับปาท่องโก๋ที่ทอดเสร็จแล้วก็จะเป็นสีเหลืองทองกรอบอร่อยไม่อมน้ำมัน
คนต่อคิวยาวเหยียดเลยใช่ไหมคะเฮียหุย
ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย คิว เราใช้ประมาณร้อยกิโล สามถึงสี่พันตัวนะครับ
ทุกวันนี้เปิดมาปีนิดๆขยับขยายไปแล้วเจ็ดสาขา โอ้โห
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที พริกไทยตราไร่ทิพย์ เครื่องปรับอากาศแคเรียคอปเปอร์
ถ้าคุณไม่อยากทานความมันของปาท่องโก๋มาทานปาท่องโก๋ร้านเราเป็นปาท่องโก๋ปั้นแป้งสะบัดน้ำมันจากเครื่องนี้เลยครับ เราจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับเพื่อสะบัดน้ำมันออกในขณะที่ปาท่องโก๋ยังร้อนอยู่นะครับเพื่อจะได้เอาน้ำมันออกจาก ตัวปาท่องโก๋นะครับจะได้ทานปาท่องโก๋อย่างไม่รู้สึกผิดเลยครับ
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสดส่งตรงจาก
โดยปกติแล้วปาท่องโก๋ถ้าอมน้ำมันเนี่ยมันนิ่มเร็วแต่อันนี้จะทำให้ปาท่องโก๋กรอบนาน
ปั้นแป้งปาท่องโก๋สะบัดน้ำมันแค่ชื่อร้านก็รู้สึกผิดน้อยลงแล้วล่ะค่ะความโดดเด่นเด้งดึงจนโด่งดังก็คือเจ้าเครื่องสะบัดน้ำมันเครื่องนี้ที่ทำให้ปาท่องโก๋มันน้อยกรอบนานแต่จะมาสะบัดสุ่มสี่สุ่มห้านานไม่ได้นะจ๊ะของแบบนี้ต้องมีเทคนิค
ก็ลองถูกลองผิดนะครับตอนแรกก็ยัง ยกขึ้นไม่ได้อะไรไม่ได้นะครับเราก็ทำเราก็ตั้งเวลาให้กับมันนะครับเพราะปาท่องโก๋เนี่ยถ้าสลัดนานๆนะครับมันก็จะแตกและหักนะครับเราก็จะทำให้มันบี้แต่ถ้าเกิดทำแล้วความไวไม่พอมันก็จะทำให้ ปาท่องโก๋นะครับอมน้ำมันด้วยครับ
เครื่องสะบัดน้ำมันปิ๊งไอเดียมาจากเครื่องสลัดน้ำออกจากผักค่ะเครื่องนี้กลายมาเป็นจุดเด่นของร้านที่ทำให้ยอดขายพุ่งกระฉูดทุกวันนี้คนต่อคิวยาวเหยียดเลยใช่ไหมคะเฮียหุย
ตอนนี้นะครับถ้าเราขายอยู่ก็ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย คิวก็ยังมีอยู่นะครับ เราใช้ประมาณเกือบร้อยกิโลนะครับ ประมาณ สามถึงสี่พัน ตัวนะครับ
ปลาท่องโกวันละ สามถึงสี่พัน ตัวคุณพระจะเป็นลมขายดิบขายดีขนาดนี้ไม่อมน้ำมันอย่างเดียวคงไม่พอรสชาติต้องตามมาติดๆงานนี้เคล็ดลับแน่นบอกเลยงานละเอียดค่ะคุณผู้ชม
แป้งปาท่องโก๋นะครับที่เราผสมเสร็จแล้วในในเวลาที่กำหนดไว้นะครับเพื่อจะได้เอามาใช้ในการปั้นปาท่องโก๋นะครับเพราะว่าแต่ละถังเนี่ยจะมีกำหนดเวลาในการทำนะครับถ้าเลยเวลามันก็จะทำให้ปาท่องโก๋ไม่อร่อยนะครับหรือว่าถ้าเวลาไม่พอมันก็จะทำให้ปาท่องโก๋ไม่ฟูนะครับถังหนึ่งเราใช้อยู่ประมาณสี่กิโลนะครับก็อยู่ประมาณยี่สิบถังสามสิบถังนะครับ
เห็นกระทะที่เรียงรายไหมคะที่ตั้งกระทะเป็นแถวแบบนี้ไม่ได้ทอดเน้นปริมาณอย่างเดียวนะคะคุณภาพต้องมาเต็มอุณหภูมิของแต่ละกระทะก็ถูกคำนวณไว้หมดแล้วแม่กว่าจะได้ปาท่องโก๋รัดๆมันน้อยๆไม่ง่ายเลยล่ะค่ะ
กระทะที่เราใช้แต่ละกระทะนะครับอุณหภูมิจะแตกต่างกันกระทะแรกก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบองศาเลยนะครับแล้วก็ขยับขึ้นไปนะครับ สุดท้ายก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะครับอุณหภูมิแต่ละกระทะไม่เท่ากันนะครับปาท่องโก๋ที่ทอดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเป็นสีเหลืองทองนะครับเป็นปาท่องโก๋ที่กรอบอร่อยไม่อมน้ำมันนะครับตอนนี้นะครับก็จะเน้นไปที่ปาท่องโก๋นะครับแล้วก็มีสังขยานะครับ เอามีนมข้นนะครับแล้วก็มีน้ำเต้าหู้ร้อนเย็นนะครับซึ่งน้ำเต้าหู้ร้อนหรือเย็นเนี่ยเราขายเพียงถุงละสิบบาทเองนะครับซึ่งเป็นน้ำเต้าหู้ที่เข้มข้นนะครับคุณภาพดีนะครับเหมาะกับการดื่มเพื่อสุขภาพนะครับไม่หวานหรือหวานน้อยเราก็มีหลายรสชาติให้เลือกครับ
ยืนยันความอร่อยลูกค้าประจำเพียบ บางคนยอมขับรถมาไกล บางคนซื้อตั้งแต่เริ่มขาย ทุกวันนี้เปิดมาปีนิดๆขยับขยายไปแล้วเจ็ดสาขา โอ้โห แถมลูกค้ายังเหนียวแน่นเหมือนเดิม
แม่มาเป็นครั้งแรกแต่ทุกทีหลานจะมาซื้อให้เพราะเขามาซื้อประจำมาจากกิ่งแก้วบางพลีเลยนะคะเขาบอกอร่อยมาก
มาตั้งแต่ที่เขาเปิดขายแรกๆเลยค่ะที่ยังไม่มีคิวเลยของเขาอ่ะจะกรอบแล้วยิ่งทานตอนร้อนๆนะคะจะดีมากเลย
ของเขาอร่อยดีครับน้ำมันแทบไม่มีเลย
วันนี้ตลาดสดพระรามสี่พามาบุกสาขาแรกสาขาในตำนานกันที่ตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่ที่ขายดิบขายดีปั้นแป้งปาท่องโก๋สะบัดน้ำมันจะกรอบอร่อยไม่อมน้ำมันสมคำร่ำลือหรือเปล่าไปลองอีทกันดูนะคะคุณผู้ชม
ครับถ้าคุณอยากรู้ว่าปาท่องโก๋ปั้นแป้งสะบัดน้ำมันอร่อยขนาดไหนเชิญพบกับเราได้นะครับหรือถ้าหาไม่เจอก็เบอร์โทรตามนี้นะครับตอนนี้อยู่ที่ตลาดปากคลองตลาดใหม่นะครับถนนพานกตัดพุทธมณฑลและสาขาที่กำลังเปิดอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดยิ่งเจริญตลาดต้นสักเซนหลุยซอยสามหรือตลาดธนบุรีนะครับพบกันได้ทุกที่นะครับกับปั้นแป้งปาท่องโก๋สะบัดน้ำมัน
แม่วันนี้ทั้งอิ่มทั้งฟินกับขนมถ้วยที่หมวยรถเมล์พาไปบุกถึงแหล่งขายส่งย่านรังสิตแล้วก็รับจบด้วยปั้นแป้งปาท่องโก๋สะบัดน้ำมันกรอบนอกนุ่มในกินแล้วไม่รู้สึกผิดที่ตลาดปากคลองตลาดใหม่เอาเป็นว่าใครอยากจะอีทแบบไหนก็ปักหมุดไปได้เลยค่ะเสาร์หน้าตลาดสดพระรามสี่จะพาไปชิมร้านเด็ดร้านดังร้านปังที่ไหนพบกันที่นี่สี่โมงสิบห้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้